อ่ะ feel ร้องเหมือนเพื่อนนะ เอาโทรศัพท์เพื่อนมาดูเนื้อด้วยนะ ช่วยผมร้องด้วย จำเนื้อไม่ได้
ถ่านหายไปก้อนหนึ่ง
โอเค
ถ่านหายไปก้อนหนึ่งค่ะพี่
แม้ว่าจะลบเลือนทุกสิ่งให้มันจางหาย แต่ฉันใจทั้งหัวใจ จดจำเรื่องของเธอ แม้จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจ เพื่อรอวันพบเธอ กี่คมเขาที่กันดารกี่ทิวเขาที่ขวางทางหรือแม้ร้อยพันขวากหนามใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ ฉันยังรอ รักเอ่ยแม้นานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักเธอเกิดในใจ และไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน คืนที่มองไม่เห็นดาวรู้ไหมดาวก็ยังอยู่ตรงนั้น ความรักแท้ก็เหมือนกัน มันไม่เคยหายไป กี่ราตรีที่ล่วงเลย กาลเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจ โอ้ และกี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักเธอเกิดใน ใจ และไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่า ยังผูกพัน
รอบสุดท้ายพร้อมกันนะฮะ
รักเลยไม่ได้นานไม่เคยจางใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเลยไม่รักเธอกันเลยใช่ มันไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังคง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มี ฮะใครพูดอะไร มันออกไมค์นะเมื่อกี้ได้ยินอยู่ค่อยๆพูดสิ
ไปต่อไปต่อไป
ไปไปไป มีมีปลดปลดนิดหนึ่งมีปลดนิดหนึ่งแต่ว่าไปได้อยู่นะฮะปลดมีคนที่นี่มีแต่คนเหนือหรือเปล่ามีแต่คนเชียงใหม่หรือเปล่าฮะ อะไรนะ มาจากกรุงเทพอันนี้รู้แล้ว มีคนจังหวัดอื่นอีกไหมฮะ อะไรนะ มาจากโรงเรียนโรงเรียนอยู่ไหนลูก อะไรนะครับ อะไรนะ จีน มาจากจีนเลยเหรอ ซินเซิงโรงเรียนจีนแปลว่ามาจากจีนเลยเหรอ เพื่อมาดูพี่เหรอ ไม่ใช่อยู่ไหนโรงเรียนอยู่ไหนนะ ไม่มันอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วเราพูดทำไม เราถามว่าใครมาจากเราเล่นเราเล่นเราเล่นใครมาจากจังหวัดอื่นอีกไหมฮะ มี ชลบุรี อูไกลนะ ไกลเหมือนกันแต่ถามไม่เฉยไม่มีอะไรให้นะฮะ เราเราชวนชวนกันคุยเฉยๆนะฮะ เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ผมก็ยังไม่มั่นใจเนื้อเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนมูดนะเปลี่ยนมูดเราเหมือนร้องเพลงคาราโอเกะกับเพื่อน เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดูเนื้อเลยเพลงต่อไปชื่อเพลงขอโทษจากพี่โดมจารุวัฒน์นะครับผม โอ้โหดีมาก ผมขอขึ้นใหม่ได้ไหมมันต้องขึ้นเลยอ่ะผมลืมอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนร้องคาราโอเกะกับเพื่อน มา
ขอโทษที่ฉันยังทำได้เพียงเท่านี้ ขอโทษจริงๆที่ทั้งหมดใจที่มี มันยังไม่ได้พอให้ เธอ ถึงแม้ว่าฉันจะทำได้เพียงเท่านี้ แต่ฉันก็ยังคงมีแต่เธอเสมอ และกี่ครั้งที่ทำให้เธอมีน้ำตา รู้ว่าคนอย่างฉันไม่ควรรักใครและฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร จะหยุดความรักยังไง รู้ดีว่าไม่พอที่อยู่ในหัวใจ รู้แล้วว่าใจฉันไม่มีค่าที่เขา อภัยได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อรักเธอแม้ฉันไม่ ก็เกิดในหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉันได้ไหม อยากขอโทษจริงๆอยากขอโทษมาจากหัวใจ No ร้องได้กันไหมเนี่ย ร้องได้ไหม ไม่ได้ นะ ร้องได้ไหม ไม่ได้ร้องได้เปล่า ร้องได้ไหมเนี่ย ร้องได้นะ ต้องร้องให้ได้นะ รู้ว่าคนอย่างฉันไม่ควรรักใครและฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร จะหยุดความรักยังไง รู้ดีว่าไม่พอที่อยู่ในหัวใจ รู้แล้วว่าใจฉันไม่มีค่าเท่าเขา อภัยได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ รู้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อรักเธอ รู้ไหมว่าใจฉันมีแค่เธอทั้งหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉันได้ไหม อภัยได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อรักเธอ แค่ไม่ว่าใจฉันมีแค่เธอทั้งหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉัน
ดีนะดีนะดีนะร้องดีมากเลยอ่ะ ขอเสียงตบมือให้ตัวเองนิดนึงนะ ให้ตัวผมเนี่ยผมร้องจบเพลงได้ เพลงต่อไปทุกคนน่าจะร้องได้นะครับผมเป็นเพลงที่น่าน่าจะดังอยู่ดังอยู่นะทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาหมดน่าจะช่วยกันร้องได้อันนี้ feel เหมือนร้องคาราโอเกะกับเพื่อนจริงๆนะใครร้องได้ช่วยกันร้องนะเต็มเสียงนะครับคนเยอะแยะเลยต้องดังกว่าลำโพงผมนะ โอเคเพลงต่อไป เป็นได้ไหมจากตาอูนะครับผม ร้องได้นะร้องได้นะเฮ้ยมั่นใจเลยมา
ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉันต้องฝืนใจเท่าไร ก็ฉันไม่มี ไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันนั้นอยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร เธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวัน เป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นได้ไหม หากเขาเผลอไป กล้าทำอะไรให้เธอรู้ เป็นได้ไหม หากเขาสอนไปได้ไหม ถือสาได้ไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ฉันฉันฉันที่รักนี้ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรัก เป็นไปไหม หากเขาเผลอ ไป เธอสอน เป็นได้ไหม หากเขาสอนไม่เป็นไร อย่าถือสาได้ไหมแค่สายตามันบอกว่ารักเธอ โอ้ จะวันหนึ่งจะได้รู้ ฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปยังก็รัก เลยเธออย่าโกรธกันเลยได้ไหม เป็นไปไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ เธอเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นได้ไหม หากเขาเผลอไป และทำอะไรให้เธอรู้เป็นได้ไหม หากเขาสอนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม แค่สายตามันบอกว่ารักเธอ ฉันที่ฉันที่ไอ้
ขอบคุณครับ
เสียงดังๆให้กับชินจังอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วทุกคนพูดพร้อมกันว่าโอ้
ขอบ ไม่เมื่อกี้ผมร้องอยู่แล้วหันครอบเลยลืมเนื้อด้วยเมื่อกี้ รักซี่เหรอ
อ่ะเชิญด้านหน้าครับเออ
ให้แล้วใช่ไหม ขอโอ้ยขอ
ชินจังไม่ยอมรับนะฮะพี่วัดถือไมค์ให้ก่อนนะ อ่ะมามามา ทุกคนพูดพร้อมกันว่าอู้หูนะฮะอู้หู ไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ย แม่ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวนะทีละอันไหมทีละอันไหมอ่ะพี่พี่ชินจังฝากทางด้านขวาก่อนนะฮะแม่วาฝากหน่อยนะครับขอบคุณนะครับ ดอกไม้สีน้ำเงินสวยจังเลย อันนี้มีสีม่วงด้วยสวยกว่าเมื่อกี้อีก อ้าวไม่ถ่ายรูปเหรอถ่ายไหมถ่ายไหม เออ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 อ่าถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรเจกีด้วยนะฮะ หยอกหยอกหยอก อ่าโอเค ครับ เรียบร้อยเซลฟี่แล้วมีเราด้วยนี่อ่าได้ได้ ไหนๆเราก็มีไมค์สองอันแล้วโอเคขอบคุณครับ อันนี้ดอกไม้สีม่วงนะดอกอ่ะดอกไม้สีแดงต่อดอกไม้สีแดงต่ออ่ะพี่จามาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน อ่าอ่าทางนี้ ฝากแม่วาหน่อยนะครับ เออ ทำเป็นเล่นนะ หนึ่งพวงแพงกว่าบัตรโชกีอีกนะฮะ โอ้สองพวงซะด้วย เฮ้ยทีมคอรัสเราก็เหนื่อยอยู่นะเมื่อกี้นะทีมคอรัสข้างๆเราก็เหนื่อยอยู่นะเมื่อกี้เนาะ โอ้โหเจ็บคอซะแล้ว ไอ้บอลบอกเอ้ยมันต้องมีแชร์แล้วล่ะ มุมไหนครับแม่ ครับผมน่ารัก อันนี้มาด้วยกันเหรอสามพวง จากจังหวัดมาจากจังหวัดไหนแม่ ลำปางคนไม่ด้วยกันอ๋อแล้วทำไมตอนอยู่บ้านไม่ให้อ่ะ ก็มาด้วยกันน่ะ แซวแซวอ๋ออยู่บ้านไม่ร้องเพลงให้ฟัง คุณแม่ก็แหมไหวพริบดี ขอบคุณนะฮะ น่ารักมากเลยนะฮะ เอามีฝั่งนี้โอ้นี่ฝั่งนี้นั่งรอตอนไหนผมไม่รู้ตัวเลยนี่คุณเป็นแฟนคลับสาลี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเคเราก็ได้หลายคนได้ ตันโอชินะฮะ มุมไหนฮะ อ๋อ เยี่ยมยอด ขอกล้องนี้หน่อยนะฮะ คุณต้องอยู่ข้างล่างอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันนิดนึงคุยนิดนึง
โอเคฮะ
เออเป็นไงชื่นใจไหมไม่ได้เจอแฟนๆนานขนาดนี้
โอ้ชื่นใจครับผมผมผมไม่ผมห่างหายจากการร้องเพลงบนเวทีนานมาก นี่คือครั้งแรกเลยแล้วก็ขอบคุณนะครับที่มาเชียร์กันเหมือนเดิมเลยนะฮะขอบคุณนะครับ
อืม ปรบมือกับชินจังสักครั้งหนึ่งครับ พักผ่อนก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันกับทีมคว้าของคุณด้วย
ครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงจังครับผมโอ้โห มาร้องคนเดียวนะแต่เสียงประสานเยอะมากเลยข้างล่างเมื่อกี้นี้